ผมขอแอบถามได้ไหมกากหมูอ่ะเจียววันละกี่โล
ถ้าสาขานี้วันธรรมดาวันละ170โลค่ะ ถ้าวันเสาร์อาทิตย์200ถึง230
ใช้กากหมู200โล คือมันเยอะมาแค่กากธรรมดาที่ไม่ได้สั่งเพิ่มมันก็เต็มชามแล้วครับคือโคตรกากจริงๆอ่ะ อร่อยป่ะอร่อยมาก วันนี้ครับเดี๋ยวผมจะพาไปกินป๊อกป๊อกโคตรกากเป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำที่แบบกากหมูแบบเต็มชามที่เป็นกระแสมากๆนะครับร้านเขาอยู่ตรงศรีราชา chonburi นะเดี๋ยวผมพาไปเนี่ยใกล้ถึงร้านแล้วเนี่ยพี่ปูเนี่ยจะถึงแล้วต้องบอกว่าคนเยอะมากๆเยอะแบบโอ้โหไม่รู้ว่าจะเป็นกระแสอะไรขนาดนี้นะเขาให้แบบก๋วยเตี๋ยวต้มยำแต่กากหมูแบบ ทะลักทะล้น เข้ามาข้างในคือผมเห็นนะคือคนเยอะมากๆเขาบอกว่าที่นี่เป็นสาขาใหญ่ไปครับเข้ามาทำไมร้านนี้เขาถึงเป็นกระแสมากครับ
น่าจะเป็นที่สูตรน้ำซุปอะค่ะแล้วก็
อร่อยไหม
อร่อยค่ะต้องลองค่ะ
จริงป่ะแล้วกากหมูทำไมต้องให้เยอะขนาดนั้น
ใช่ อ๋อมันเป็น signature ของร้านค่ะคือ
อ๋อให้น้อยๆไม่ได้ด้วย
บะหมี่โคตรกากใช่ค่ะสูตรโคตรกาก
จริง แต่มันอร่อยตรงนี้เลยป่ะ
ใช่ค่ะ แล้วก็มีเป็น signature บะหมี่โคตรกากน้ำใสแล้วก็น้ำต้มยำ
เดี๋ยวเราสั่งเมนูนี้ไปกินที่โต๊ะก็ได้นะน่าสนใจนะฮะเดี๋ยวรอที่โต๊ะดีกว่าครับคือไม่อยากกวนเขาคนเขาเยอะแล้วแทนที่เขาจะทำงานแล้วผมว่าเกรงใจเขานะไปที่โต๊ะเดียว
ใช่
นี่มาแล้วครับผม <laughs> มีทั้งน้ำทั้งแห้งครับน่ากินมากอันนี้แบบธรรมดาแบบต้มยำผมขอกินก่อนนะเดี๋ยวมันจะอืดนะมีดูต้มยำเขาดิแล้วดูกากเขาดิเห็นปะคือมันเยอะมาแค่กากธรรมดาที่ไม่ได้สั่งเพิ่มมันก็เต็มชามแล้วครับคือโคตรกากจริงๆ อร่อยว่ะรสชาติเขาก็จัดจ้านนะกินไปแล้วเหงื่อออกไป ที่นี่มีเกาเหลามีเส้นนะครับแนะนำครับก็เข้ามากินต้มยำเนี่ยอร่อยอร่อยมาก จริงๆมันต้องปรุงก็ได้นะหรือใครชอบเปรี้ยวเข้ามาปรุงเปรี้ยวเพิ่มเพราะเขาไม่ได้เป็นต้มยำที่เปรี้ยวขนาดนั้นกากหมูเนี่ยเห็นแบบนี้เขาทอดเรื่อยๆนะครับไม่ใช่ทอดเตรียมไปนะบางทีทอดหมดเขาทอดใหม่เลยวันหนึ่งเขาใช้กากหมูเยอะมากไม่แปลกกับชื่อร้านเขาว่าโคตรกาก ถ้ามาจริงๆผมอยากให้หนีตอนช่วงเที่ยงนะครับ อันนี้ไม่ใช่ต้มยำไม่ธรรมดา ขอลองชิมน้ำเปล่าๆนะครับว่าน้ำซุปแบบรส original เป็นไง ออกแนวแบบหวานๆหอมๆครับ คนที่เป็นสายที่ชอบกากหมูต้องแวะมาร้านนี้ ผมถามนิดนึงครับเปิดมากี่ปีครับ
ที่นี่6 เดือนค่ะ
ที่นี่เปิดมา 6 เดือนแล้วครับ
สวัสดีค่ะ สาขาแรกครบ1 ปีพอดีอยู่ที่มอเกษตรเป็นร้านเล็กๆค่ะมา
คนต่อแถวกันเยอะมากเพราะ
ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์ก็จับมีบัตรคิวค่ะจับบัตรคิวถ้าวันธรรมดาก็จะประมาณนี้ค่ะ
อันนี้คือบอกหรือขิงผมครับอ๋อเราเล่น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 เฮ้ยแต่อร่อยจริงพี่คือ
ขอบคุณมากค่ะ
กากหมูมันสะใจกินแล้วมันอิ่ม
ค่ะ
คอนเซ็ปต์มาจากไหนครับ
คุณพ่อเคยขายค่ะคุณพ่อเคยขายเป็นรถเข็นเหมือนร้านป๊อกๆทั่วไปเลยแต่ว่าท่านเสียไป17 ปีแล้วค่ะไม่มีคนสานต่อก็เลยลองเอามาทำ
แล้วสูตรก็จากคุณพ่อ
คุณพ่อเลยค่ะ
เลยถ่ายทอดให้แล้ว
ยังไม่ได้ขายตอนที่ท่านเสียเป็นแม่ค่ะแม่
อ๋อ
ตอนนี้แม่ยังอยู่
หมายถึงแม่จำสูตรคุณพ่อได้แล้วก็เอามา
ใช่ค่ะ ใช่มาสอน
แล้วปกติตอนที่คุณพ่อขายกากหมูเยอะอย่างนี้ไหมครับ
ไม่ค่ะนิดเดียวแต่เป็นชิ้นเล็กๆทีนี้เวลาไปขายเนี่ยลูกค้าชอบขออันเนี้ยขอกากหมูเพิ่มขอกากหมูก็เลยเปลี่ยนเอ๊ะเราลองแบบ
ขอกากหมูอ่าฮะอ่าฮะ มาขายโคตรกากไหม
ใช่เราลองเอาตั้งเมนูสักเมนูหนึ่งที่เป็นแบบ signature ให้ลูกค้าแบบ
ที่มาก็คือ
โดยที่เขาไม่ต้องขอเราปกติเราขาย50เราก็เพิ่มค่ากากหมูไปอีก20เป็น70 บาทก็เลยเป็นเมนูโคตรกาก
ก็ได้ มันก็คุ้มค่าแล้วเพราะมันชามใหญ่อยู่ครับแล้ว
ค่ะ ว่ามันค่อนข้างทำยากมากค่ะตอนนี้ต้องใช้พนักงานในการเจียวอ่ะ3 คน
ผม ขอแอบถามนะ
ค่ะ
กากหมูอ่ะเจียววันละกี่โล
ถ้าสาขานี้วันธรรมดาวันละ170 โลค่ะ ถ้าวันเสาร์อาทิตย์200ถึง230
ใช้กากหมู200 โล
หมูกี่ตัวเนี่ย
สนใจไปกรุงเทพไหมครับ
ตอนนี้มีคนถามซื้อแฟรนไชส์เยอะเหมือนกันแต่ว่ายังไม่ได้พร้อม ขายออกไป
มันต้องปรุงอะที่จริงแต่ว่าอยากกินแบบคลีนๆดูมั่งอะเพราะว่าเมื่อกี้มันกินเผ็ดไปแล้วอะ กากหมูที่น้ำซุปมันซึมเข้าไปอะฟินอีกแบบหนึ่งแต่ถ้าคนที่ไม่ชอบความนุ่มขึ้นเนี่ยผมว่าไม่น่าชอบแต่อันนี้ผมชอบนะเพราะมันแบบมันจะมีเคี้ยวไปน้ำซุปมันจะฉีดออก
คือผมว่าเป็นคนชอบกินกากหมูนะแต่ไม่ได้ชอบกินกากหมูเปล่าๆชอบที่มันแบบกรอบเปียกอะโดนน้ำ
ให้โดนน้ำนิดนึงแต่ถ้าส่วนตัวพี่นะพี่เป็นคนชอบกากหมูที่ไม่มีขอบ ชอบที่เป็นอันเล็กๆที่เราเห็นป่ะที่เป็นมัน
ที่เป็นมัน
เป็นมันทอดพี่ไม่ชอบความมีอันเนี้ยเพราะมันจะแข็งกว่า อันนี้คือของกินเล่นเขามีของกินเล่นนะครับพวกไก่ป๊อปทอดแล้วก็ไส้กรอกแดงทอด เส้นก็เยอะเครื่องก็เยอะมารู้สึกแบบชามเดียวก็คุ้มแล้วนะครับใส่ไปมันก็จะมีความน่ากินใช่ไหมเราก็ควรใส่อะไรใส่กากหมูเพิ่มไปมันก็แบบ
คุมไม่ได้นะตอนนี้
มันคุ้มไม่ได้ก็ต้องกินแบบนี้แหละ ต้องกินแบบนี้แหละ อ่ะ อร่อยอ่ะ อร่อย ใครอยากมา <laughs> ป๊อกโคตรกากร้านเขาเปิดตั้งแต่ 8:30 นนะครับจนถึง 5 โมงเย็นหรือว่าก่อนของจะหมดนะครับหยุดทุกวันจันทร์นะครับหยุดทุกวันจันทร์นะวันจันทร์อย่ามานะถ้าแนะนำส่วนตัวนะคืออยากให้หลีกเลี่ยงตอนเที่ยงเพราะคนเยอะมากๆนะครับแวะมาคือสะใจมากกากหมูเยอะนะครับมีทั้งแห้งมีทั้งต้มยำทั้งแบบธรรมดาทั้งแห้งทั้งน้ำนะครับเส้นก็มีให้เลือกหลายแบบแล้วก็มีของกินเล่นด้วยแล้วก็มีน้ำให้สั่งเยอะแยะเลยครับฝากร้านนี้ด้วยครับป๊อกป๊อกโคตรกากครับที่ศรีราชา อร่อยครับเด็ดเจ๋งมากอยากให้มาลองกันนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณมากๆครับกินต่อ แล้วมึงกินอะไร น้ำแห้ง จัดไป สวัสดีครับทุกคนครับ โหวันนี้บอกเลยครับว่าโหใช้ได้เลยนะอร่อยเลยศรีราชาคือติดใจเลยนะแต่ใครเคยไปกินแล้วก็คอมเมนต์บอกได้นะครับแต่ผมสำหรับผมว่าดีนะผมเดินทางมาพักที่บางแสนก่อนนับ1คืนผมมาที่โรงแรมบางแสนเฮอริเทจนะครับผมโหห้องพักก็ใหญ่เลยนะฮะเยี่ยมมากเข้ามาในห้องปุ๊บมีห้องรับแขกดูทีวีห้องใหญ่ครับเขาแยกห้องนอนแบบดีเลยห้องที่ผมมานอนแล้วเข้าไปดูมีโซนห้องนอนด้วยใหญ่นะเขาแบ่งแยกชัดเจนนะครับโซนห้องใหญ่มากห้องน้ำตู้เสื้อผ้า built-in อย่างดีเข้ามาดีนะตรงนี้ก็เป็นโซน sink แบบล้างหน้า อันนี้ก็เป็นห้องแบบห้องเอาไว้ทำธุระถ่ายแล้วส่วนนี้ก็แบ่งแบบอย่างแยกเป็นแบบห้องอาบน้ำเลยแล้วที่สำคัญนะต้องบอกนิดนึงครับผมที่เนี่ยคือติดหาดด้วยติดหาดครับติดทะเลเลยคือสะดวกสบายด้วยนะครับแล้วก็โรงแรมถือว่าโอเคเลยใครแวะมาเที่ยวบางแสนก็แวะมานอนที่บางแสนเฮอริเทจได้นะเดี๋ยวอันเนี้ยผมจะนอนที่นี่คืนนึงแล้วเดี๋ยวเราจะไปถ่ายที่ร้านบางแสนต่อใครมีร้านดีๆนะคอมเมนต์มาบอกหน่อยนะครับเผื่อมาคราวหน้าผมก็จะมีการมาแวะถ่ายทำให้คนดูได้ดูนะครับผมแต่คืนนี้ก็ผมก็นอนที่นี่ก่อนนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเราไม่ออกนะกินในโรงแรมนะเพราะในโรงแรมเขาก็จะมีโคโค่คาเฟ่เป็นร้านกาแฟนะครับแล้วก็มีร้านอาหารอีสานด้วยใช่ปะใช่ไหม ป๊อกป๊อกอีสานคาเฟ่ ลงไปคาเฟ่ไหมไปคาเฟ่กับอาหารอีสานดีกว่า